นะ เออแค่ลองซ้อมนี่ลองซ้อมพูดไปเรื่อยๆหนึ่ง
ให้ซ้อมว่าอะไร สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ได้ไหม สวัสดีสวัสดีจ้า วันนี้พบกับเซลโยนะคะที่โชว์รูมรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะคะโชว์รูมโชว์โชว์รูมโชว์รูมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งในภาคตะวันออกนะคะบอกเลยที่นี่ที่เดียว ที่ที่มีเซลโยอยู่ตรงนี้แหละ วันนี้ก็สวยนิดนึงนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ทั้งหลายนะคะก็วันนี้รู้สึกว่าจะมีอะไรที่แปลกไปก็ วันนี้นะคะเซลโยมีรถมานำเสนอค่ะเป็นรถตู้ โตโยต้า คอมมิวเตอร์
Nope.
คอมมิวเตอร์โตโยต้า
Nope.
คอม
Nope.
มิวเตอร์มิวเตอร์ คอมมิวเตอร์เอาง่ายๆนะคะภาษาไทยที่ไม่ต้องพูดยากอาเซลโยถนัดเนี่ยรถตู้จ้ะรู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยเหรอเนี่ยคือรถตู้รถตู้ราคาโคตรถูกเลยมีคันเดียวในโลกนะคะที่ถูกที่สุดราคานี้บอกเลยราคาเบามากเดี๋ยวเปิดเลยราคาโคตรถูกให้เดา หมดเวลาเดาเดี๋ยวบอกเลยกันคันนี้ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทว้าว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 โคตรถูก ให้เธอ ให้เธอชอบเต้นไงแบบ เป๊ะเลยอะวันนี้เจอโยหยุดสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ โอเคเข้าเรื่องวันนี้มีรถตู้มานำเสนอค่ะเป็น โตโยต้า คอมมิวเตอร์คันนี้สวยมากได้สีขาวคันนี้นะคะบอกว่ารถหาเงินและรถทำกินเท่านั้นเพราะว่าราคาเบาๆกับใครที่ต้องการไปสร้างอาชีพเป็นของตัวเองในเศรษฐกิจตอนนี้แนะนำเลยว่าคันนี้รถตู้ผ่อนเบาๆ แปดพัน กว่าบาทนะคะหาเงินได้วันละ สามพัน นี่คือพื้นฐาน basic basic เลย สามพัน ชิวๆโอ้โหชิวๆอ่ะเดือนหนึ่งวิ่งสามวันพอ ที่เหลือนอน <laughs> หรือว่านอน อ่ะเดือนหนึ่งนะไม่ต้องวิ่งเยอะค่ะลูกค้าค่ะวิ่งบ้างไปบ้างวิ่งบ้างสลับกันพักผ่อนบ้างเที่ยวบ้างอะไรบ้างเอ้ยเอ้ยไปได้เยอะเตรียมรถเลย เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้างคันนี้สวยขนาดไหนคันนี้นะคะบอกว่าได้สีด้วยสีขาวว้าว อ่านั่นแหละค่ะสียอดฮิตยอดนิยมนะคะสีสีหลักๆเลยนี่สีขาวพร้อมสวยมากคันนี้มีฟิล์มใหม่รอบคันนะคะสวยมากๆเลย โอ้ยสุดยอดไปเลยเป็นไงคะภายในกว้างขวางนะคะเดี๋ยวขอ สี่ ห้า หก เจ็ด หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสามที่นั่งนะคะสิบสามที่นั่งนะคะบอกเลยว่า สบายสบายชิวๆเลยคือไม่ได้ไม่ได้แค่นั่งนะ นอนก็ได้ทำท่านอนก่อนมาดูในส่วนของด้านหน้าค่ะลูกค้า อ่าสภาพทุกอย่างสมบูรณ์ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มมีครบหมดมีหน้าจอพร้อมเลิศมากเลยคันนี้ซื้อไปใช้งานช่วงนี้นะคะวิ่งรับส่งนักเรียนหรือรับลูกค้าก็ได้นะคะจากจังหวัดนี้ก็โอเคใช้ได้เลยเพราะว่าหนึ่งราคาไม่แพงผ่อนเบาๆเลยคันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะคันนี้สำหรับรถตู้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะใครที่มองหารถตู้นะคะต้องรีบเลยเพราะราคาเบาขนาดนี้มีคันเดียวเท่านั้นแล้วที่สำคัญคือสภาพภายในสวยมากเลยค่ะลูกค้าค่ะฟังก์ชันภายในนะคะพร้อมใช้งานไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นไม่ว่าจะเป็นเบาะนะคะนั่งสิบสามที่นั่งนะคะสิบสี่ที่นั่งพร้อมคนขับนะคะมีล้อครบทั้งหมดสี่ล้อพร้อมยางอะไหล่เป็นห้าล้อนะคะพิเศษนะคะใครที่สนใจจองมาคันนี้เท่านั้นแถมไปเลยค่ะ กุญแจหนึ่งอัน <laughs> ฟรีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอนน้ำมันเต็มถังส่งฟรีจัดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวบอกเลยว่าวันนี้นะคะฟรีและฟรีฟรีทุกอย่าง เดี๋ยวเราจะไปดูอีกหนึ่งคันนะคะคันนี้คันนี้เป็นรถตู้เหมือนกันอ่ะไปเก็บ เอาคันนู้นออกมา สวัสดีค่ะ มาดูคันที่สองของเซลโยนะคะคันนี้เป็นโตโยต้ารถตู้ โตโยต้ารถตู้อ้าวโตโยต้ารถตู้ไงโตโยต้าคอมมิวเตอร์ตัวนี้เป็นโตโยต้าคอมมิวเตอร์เครื่อง สามจุดศูนย์ อ่าคันนี้ปี ห้าเจ็ด นะคะใหม่กว่าคันสีขาวเมื่อสักครู่คันนี้เป็นปีใหม่กว่านะคะแล้วก็สีคือคนละสีนะคะคันนี้เป็นสีเทาคันนี้แตกต่างกันที่สีและก็ปีนะคะคันนี้ปี ห้าเจ็ด คันนี้นะคะโตโยต้าคอมมิวเตอร์เครื่อง สามพัน นะคะอันนี้เป็นปี ห้าเจ็ด สภาพสวยพร้อมใช้งานเหมือนกัน
Wow.
คันนี้อยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้เบาๆเลยนะลูกค้าเครื่อง สามพัน นะเดี๋ยวเราพาไปดูรอบคันกันเลยจ้าสวยงามมากนะคะลูกค้าคันนี้นะคะติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันสภาพคือพร้อมใช้งานลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะคันนี้สวยมากเลยนะคะย้ำว่าคันนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะคะรถปี ห้าเจ็ด นะคะ Toyota Commuter นะคะคันนี้ เป็นยังไงบ้างคะคันนี้สวยไหมบอกว่าสภาพนะคะพร้อมใช้งานนะคะบอกสวยมากภายในกว้างขวางที่นั่งนั่งได้ถึงสิบสามที่นั่งนะคะลูกค้าค่ะบอกว่าใครที่ต้องการใช้งานเที่ยวต่างจังหวัดหรือรับส่งนักเรียนหรือว่าเอาไปประกอบธุรกิจส่วนตัวนะคะคันนี้เหมาะมากเหมาะทั้งคู่ค่ะ วันหนึ่งนะคะรายได้ สามพัน ไม่ขาดค่ะลูกค้าค่ะอันนี้คือเบสิกพื้นฐานเลยนะคะบอกเลยว่าช่วงนี้วิ่งงานวิ่งรับเด็กนักเรียนหรืออะไรแนะนำเลยว่ารถตู้เอาตอบโจทย์ได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะคะลูกค้าค่ะ อ่าด้านหน้าก็พร้อมใช้งานเลยนะคะคันนี้ออกรถกับเซลโยได้อะไรบ้างเซลโยให้ไปเลยฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีน้ำมันเต็มถังฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านฟรีส่งรถถึงหน้าบ้านอยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะไม่จำเป็นที่อยู่ที่นี่ทุกอาชีพออกรถได้นะคะขอแค่ ขอแค่ ขอแค่โทรมาเบอร์นี้นะคะที่ศูนย์เก้าเก้านะคะสองสี่สองหกห้าห้าหกสะบัดต่อไม่ต้องรอละ ไปค่ะสะบัดต่ออ่าสำหรับ เอฟ ซี เซลโยนะคะคันนี้วันนี้มากับชื่นบานพร้อมดอกไม้นะคะบอกเลยว่าใครที่สนใจนะคะจองรถกับเซลโยวันนี้โทรมาหาได้เลยแถมให้ด้วยให้ดอกไม้หนึ่งดอกนะคะหนึ่งดอก ให้ดอกไม้หนึ่งดอกนะคะ ใครที่สนใจรถมือสองนะคะติดต่อที่เซลโยได้เลยที่เบอร์นี้ค่ะศูนย์เก้าเก้า สองสี่สอง หกห้าห้าหกค่ะออกได้ออกง่ายทุกอาชีพมีไฟแนนซ์เปอร์เซ็นต์ถึงหน้าบ้านไม่ต้องมาให้เสียเวลาไม่พูดเยอะค่ะเจ็บคอนะคะขอคนจริงไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญรถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย